สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับออยนะคะ ที่นี่นะคะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะออยจะมาเปิดตัวกันที่แบรนด์โตโยต้านะคะ เป็นรถตู้นะคะ เป็นรถตู้เวนทูรี่นะคะ ปี สองพันสิบ เป็นตัว G นะคะ ลูกค้า คันนี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สีโครเมียมค่ะ สลับกับ สีเทาเนาะ metallic นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับแบรนด์โตโยต้าแบบกลมๆแบบนี้เลยเนาะ เป็นสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับช่องรับลมสีดำนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ มาให้ในตัวเลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะได้อะไรบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกนะคะ ได้เป็นกระจกโครเมียมนะคะ แซมสีดำมานิดหน่อยเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับ มือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวสี standard เดิมจากโรงงานค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ กระจกกันบ้าง กระจกนะคะ ก็จะได้เป็นเราติดฟิล์มมาให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้คือใหม่มากๆ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะคะ ข้างหลังนะคะ ลูกค้าจะได้เป็น ตัวแดด G นะคะ เป็นตัว G แบบนี้เนาะ มาพร้อมกับ โลโก้โตโยต้านะคะ ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะคะ มาพร้อมกับแบรนด์นะคะ เป็น Toyota Venturi นะคะ ลูกค้า อ่า คันนี้นะคะ มาพร้อมกับ เป็นข้างในนะคะ เป็นพรมนะคะ พรมกระดุมนะคะ คือปูมาให้เรียบร้อยสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้า ข้างในนะคะ ปูพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้า เบาะข้างหลังนะคะ ถ้าไม่ใช้นะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ลูกค้า หรือจะ สิบสอง คนนั่งก็ยังได้เลยคันนี้ คันนี้นะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของโช้คกันบ้างนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ คือจะได้เป็นเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าจากโรงงานเราไม่ได้เอามาทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ลูกค้า คือเอามาเก็บนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ แต่รับประกันค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ไม่รับรถที่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนัก หรือย้อมแมวมาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ลูกค้านะคะ มีกระจกมาให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนมาให้นะคะ ลูกค้าฝนพร้อมไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามนะคะ ลูกค้า คันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ลูกค้าไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยขนแมวก็ยังไม่มีเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้คือใหม่มากๆเลยนะคะ นี่คือสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในรถกันบ้าง ในตัวรถนะคะ ห้องผู้โดยสารก็จะประมาณนี้ค่ะ คือกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ลูกค้าสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะมือเนาะเขาเรียกว่าปรับมือค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีอุปสรรคในการใช้งานนะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าแอร์นะคะ ข้างบนนะคะก็จะได้เป็นแอร์นะคะ แบบประจำตัวเลยเนาะตัวใครตัวมันไปเลยนะคะ ลูกค้าคือประตูนะคะ เปิดได้สองฝั่งนะคะ ลูกค้าเป็นประตูสไลด์นะคะอ่าทั้งสองฝั่งเลยของฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้าคันนี้ยังได้เป็นเอ่อเป็นระบบแอร์ manual นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ นี่เลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสี่ speed นะคะ ลูกค้า ฟังเพลงนะคะ หรือว่าจะเป็นวิทยุอะไรก็เปิดฟังได้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าคือ สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของเออข้างหน้ารถกันบ้าง คันนี้ติดฟิล์มมาให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ book service ค่ะ นี่ book service ของเราก็ยังมีให้ครบนะคะ ถึงน้องจะเป็นปี สองพันสิบ นะคะ ลูกค้า แต่ว่า book service อะไรอยู่ครบหมดนะคะ ลูกค้า อันนี้การันตีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ข้างหน้าบ้าง ค่ะนี่ คือข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า คือสวยมากๆปิด อ่ะ นี่ค่ะ คือสวยมากๆเลยนะคะ คือเราเป็นเครื่องเดิมอะค่ะจากโรงงาน ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องความจะความดังเนาะ คันนี้เป็นเกียร์ ออโต้ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้า คือ รับประกันเสียงดังไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรามาพบกับราคากันเลยนะคะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะ ติดต่อหาออยได้เลยค่ะ